ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะโยทะกาจุลโลบลรายงานตัวค่ะวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะเพราะว่าโยได้รับเกียรติจากคุณเสริมคุณคุณาวงศ์นะคะประธานอนุกรรมการ soft power ทางด้านศิลปะค่ะสวัสดีค่ะคุณเสริมคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ แน่นอนค่ะคุณเสริมคุณคะช่วงนี้เนี่ยค่ะก็จะมีอาทิตย์หน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการประชุมนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่จะรับฟังความคิดเห็นใช่ไหมคะแล้วก็ชี้แจงในเรื่องของที่ soft power ได้ มีการทำไปแล้วบ้างคราวนี้โยอยากจะสอบถามหน่อยค่ะว่าในส่วนของคณะในส่วนของอนุกรรมการ soft power เนี่ยค่ะมีนโยบายอะไรคะที่จะขับเคลื่อนในส่วนของวงการศิลปะค่ะ
ครับคณะกรรมการ soft power จริงๆแล้วก็ คณะกรรมการชุดใหญ่ที่ชื่อว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ soft power เนี่ย
ค่ะ
ได้รับการแต่งตั้งประมาณปลายปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
มาจนถึงวันนี้เนี่ยกรรมการชุดใหญ่ก็ตั้งมาประมาณ9เดือน
อือหือ
แต่ว่า กรรมการอนุกรรมการกรรมการชุดเล็กที่ตั้งต่อมาเนี่ยก็จากตรงนั้นประมาณ1เดือนก็เกิดกรรมการชุดเล็กขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ภาพว่าทำงานกันมาประมาณ8เดือน
ค่ะ
ถามว่าทำอะไรบ้าง
อือหือ
ต้องบอกว่าหน้าที่ของ อนุกรรมการ soft power ศิลปะ ก็คงเป็นหน้าที่ในการให้ความเห็นในการทำนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ด้าน soft power ศิลปะ นะฮะ
ค่ะ
ส่วนวิธีการที่จะนำเอาความเห็นเชิงนโยบายนี้ไป ทำการปฏิบัติเนี่ย มันจะต้องทำโดยหน่วยราชการ อันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ก่อนนะฮะบทบาทหน้าที่
อืมค่ะ ค่ะ
หน่วยราชการจะเป็นคน รับ เอานโยบายนี้
ค่ะ
ไปดำเนินการโดยที่นั่นหมายความว่างบประมาณเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ หน่วยงานราชการผู้รับนโยบายเพื่อเอาไป
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถามว่าทำอะไรบ้าง อันนี้ต้องเรียกว่าเรามีแนวคิดเพราะ
ค่ะ
ว่า เราเป็นแนวคิดแต่ว่ามันจะปฏิบัติหรือ implement ออกมาได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งเงินต้องมาซึ่งถึงไม่วินาทีนี้เงินยังไม่มานะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถึงแม้จะยังไงก็ตามก็ถือว่ายังไม่มา
ค่ะ
แล้วเมื่อเงินมาแล้วก็จะไป implement ต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่จะพูดทั้งหมดเนี่ย เป็นสิ่งที่ ผมเองก็คงไม่สามารถจะไปรับประกันรับปากว่ามันจะเกิดขึ้น 100% นะฮะด้วยเหตุผลดังกล่าว
ค่ะ
ดังนั้นอย่างที่หนึ่งก็คือ <coughs> ที่เราอยากจะทำมากๆก็คือ เราใช้ชื่อชั่วคราวว่า Thailand Art Move ซึ่งก็คือการทำเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนะ
ค่ะ อือฮึ
คือเว็บไซต์ก็คือเป็นที่รวมเข้าใจดีอยู่แล้วเว็บไซต์
ค่ะ
แอปพลิเคชันก็เหมือนใช้ มือถือทำอะไร ค้นหาอะไรได้ <coughs> สามารถที่จะ
ค่ะ
ติดต่อแล้วก็ ใช้ service ต่างๆได้ แล้วถามว่า
ค่ะ
Thailand Art Move มันคืออะไร มันก็คือเนี่ยเว็บไซต์และแอปพลิเคชันที่เป็นการรวบรวม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการศิลปะ เข้าไว้ในที่เดียวกัน
อือฮึ ค่ะ
<coughs> เช่น ศิลปิน นะฮะ
ค่ะ
สถาบันการศึกษาศิลปะ
อือฮึ
บริษัทขนส่ง
ค่ะ
เพราะว่าบางทีศิลปินเขาอยากจะขนส่งงานไปต่างประเทศ ศิลปินที่จตุจักรเนี่ย เขาจะอยากจะขนส่งงานไปอเมริกา เพราะว่ามีลูกค้าเดินมาซื้อที่จตุจักร อันนี้เหล่านี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง เขาก็ไม่รู้จะไป
ค่ะ
ขนส่งได้ยังไง เขาก็จะมาใช้ Thailand Art Move เป็นจุดที่เขาจะค้นหา
ค่ะ
บริษัทขนส่งที่จะให้บริการเขาได้
ค่ะ
นอกจาก ตัวอย่าง3อันนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังมีพวกพิพิธภัณฑ์ ศิลปะ ซึ่งก็คือทุกพิพิธภัณฑ์ก็จะมีอีเวนต์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันทั้งมีทั้ง permanent collection คือการแสดงถาวร แล้วก็การแสดงหมุนเวียน
ค่ะ
พอการแสดงหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย คนที่เขา คนไทยเองก็ตาม ที่อยากจะไปดูศิลปะ เขาก็ เข้ามาใน Thailand Art Move แล้วก็สามารถรู้ได้ว่าเดือนนี้จะมี แสดงศิลปะอะไร นะฮะ ที่ไหน แล้วก็ และเดือนหน้าจะมีอะไรที่ไหน เพื่อเขาจะได้วางแผน
ค่ะ
ชาวต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไอ้ Thailand Art Move จะเป็นที่รวมของ ความเชื่อมโยงของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย นะฮะ
อืม
ที่จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ที่จะทำให้ทั้งคนไทยเอง รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเหล่านั้น
ค่ะ
ได้ใช้งานกับคนต่างประเทศด้วย
ค่ะ
อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
คราวนี้ว่า ค่ะอย่างโยรบกวนสอบถามนิดนึงค่ะในส่วนของ Thailand Art Move เนี่ยค่ะแน่นอนมันดูฟังดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น process ที่ค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่ามันต้องรวบรวมทั้งหมดอันนี้นี่เจ้าภาพเนี่ยคุณเสริมคุณดูหรือยังคะว่าใครที่จะต้องเป็นหลักในช่วยการประสานในเรื่องนี้คะ
ต้องเรียนว่าผมไม่มีอำนาจไปกำหนดว่าเจ้าภาพมันจะเป็นใคร อันนี้ต้องเข้าใจ
<laughs> ค่ะ
คือแต่ว่าแนวโน้มเนี่ย อันเนี้ยมันจะอยู่ที่มันจะเชื่อมโยงกับสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกันแล้วกัน
อ๋อค่ะ
นะ เพราะว่าก็ดูจะตรงที่สุดแล้ว
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะต้องทำการรวบรวมทั้ง รวมทั้ง องค์กรที่มันเป็นด้านเอกชนการค้าด้วย เช่นแกลเลอรี่ทั้งหมด
ค่ะ
เป็นต้น
ค่ะ
ก็รวมอยู่ในนี้ที่เดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วในส่วนของนโยบายต่อไปเนี่ยว่าจะมีเรื่องของการสร้างคอลเลกชันถาวรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในส่วนหอศิลป์แห่งชาติรัชดาใช่ไหมคะ
ครับ ครับอันนี้จริงๆแล้ว คงเป็นความฝันของความใฝ่ฝันของ ทั้งผู้รักในศิลปะ ของไทยทุกคนในเมืองไทยทุกคนนะแล้วเราก็เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
หอศิลป์รัชดาเนี่ยก็สร้างมาเป็นเวลานานแล้ว <coughs> แล้วก็ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
หรือยังไม่ได้มี
อืม
คอลเลกชันไปแสดงเป็นระยะยาวจะมีกิจกรรม
ค่ะ
บ้างกิจกรรมแบบหลากหลายไปอยู่ใน สถานที่อย่างนั้นนานๆครั้ง
ค่ะ
เราก็มี แนวคิดเหมือนกับทุกๆคนแหละว่าอยากจะทำให้พื้นที่ 15,000 ตารางเมตรโดยประมาณนะฮะถ้านับเต็มๆเนี่ยฟุตพรินท์อาจจะถึง 18,000 ตารางเมตร
ค่ะ
ตัวอาคารเนี่ยหมายถึงว่าพื้นที่ในอาคาร ก็คือเป็นพื้นที่ใหญ่อะฮะพื้นที่ไม่ได้ว่าพื้นที่เล็ก
ค่ะ
ถ้าจะนับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
15,000 ตารางเมตรไปเทียบกับอะไร ก็อาจจะเทียบกับ อย่างห้องในศูนย์เศรษฐกิจอันเก่ามันก็แค่ 4,000 ตารางเมตรถูกไหมฮะ
ค่ะ
15,000 ก็คือเป็น3เท่าของ ห้องเดิมของศูนย์เศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ใหญ่ ก็จะมีแนวคิดที่อยากจะให้พื้นที่แห่งนี้ได้มีนิทรรศการ ที่เป็นระยะยาว
ค่ะ
ที่แสดงถึง ศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทยได้อย่างครบครันเพื่อที่ว่า เหมือนกับจะเป็นห้องรับแขกห้องใหญ่ของ
ค่ะ
นอกจากเป็นของวงการศิลปะแล้ว ก็เป็นห้องรับแขกห้องใหญ่ของที่เชิดหน้าชูตาของประเทศด้วย เช่นเวลาผู้นำประเทศมา
ค่ะ
เขาอยากจะ ผู้นำประเทศไปประชุมที่ทำเนียบรัฐบาล คณะภรรยา ก็จะถูกต้อนรับในที่หอศิลป์แห่งชาติแห่งนี้จะได้เห็นถึงศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทย
ค่ะ
อย่างครบครันนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ว่า
ค่ะ
อยากจะผลักดันเรื่องนี้ครับ
ค่ะคุณสมคุณคะแล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะอย่างที่เราฟังเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่ามีศิลปะสมัยใหม่ค่ะแล้วอย่างงานที่เป็นลักษณะของงานจิตรกรรมไทยอะค่ะ อันนี้นี่เราจะมีสนับสนุนด้วยหรือเปล่าคะ
จิต ครับคือจิตรกรรมไทยประเพณีใช่ไหมฮะหมายถึงจิตรกรรมไทยประเพณี
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จิตรกรรมไทยประเพณีเนี่ย ก็จะว่าจะอยู่ในอีกหมวดหนึ่งอันนี้ผมอยากจะเรียนทำความเข้าใจนิดนึงว่า คือเรา soft power เนี่ย พยายามจะหาจุดยืนที่มันไม่ไปทับซ้อนของกระทรวงวัฒนธรรม คือหลายอย่างเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
คือเราไม่ใช่ยาสารพัดนึกอ่ะ นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถามว่าตัวอย่างเช่นนะฮะศิลปะ ไทยประเพณีของเราทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
และรวมทั้งศิลปะโบราณวัตถุทั้งหมดซึ่งเป็นรากฐานของศิลปะไทยประเพณี ก็คง
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ focusing ที่เราเป็นคนทำ เพราะว่ามีพิพิธภัณฑ์พระนครมีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติทั่วประเทศอันนี้ท่านทำอยู่ไงไอ้ครั้นเราจะไปทำมันก็จะทำทับกับท่าน
อือฮึ ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวหอศิลป์อันนี้ก็คงน่าจะมุ่งไปที่ศิลปะสมัยใหม่และศิลปะร่วมสมัยซึ่งเรายังไม่มีพิพิธภัณฑ์ชนิดนี้
อือฮึค่ะ อือฮึ
คือชนิดที่เป็นไทยประเพณีเรามีแล้ว
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ว่านอกจากตรงนี้แล้วนะเห็นก็จะมีในหัวข้อที่ว่าจะสนับสนุน นี่ทำเรื่องของสภาศิลปะอันนี้อยากจะให้คุณเสริมคุณอธิบายถึงสภาศิลปะหน่อยค่ะ
ครับคือแนวคิดเรื่องสภาศิลปะก็เป็นแนวคิดที่เป็นสากล นะที่เป็นสากลที่ประเทศต่างๆก็
ค่ะ
มีกันทุกประเทศนะฮะ
ค่ะ
แต่บังเอิญเรายังไม่ได้มีเท่านั้นเองนะฮะ
อือฮึค่ะ
แล้วเราถามว่าเราสภาศิลปะทำหน้าที่อะไรใช่ไหม
ค่ะ
โดยพื้นฐานเลยแล้วเนี่ยสภาศิลปะเนี่ย น่าจะเป็นที่รวม ของบุคคลในแวดวงศิลปะ
ค่ะ
ที่ครบครันเสมือนหนึ่งเป็น
อืม
ประชากรด้านศิลปะของประเทศ แต่แน่นอนประชากรด้านศิลปะของประเทศทั้งทางตรงทางอ้อมอาจจะมีเป็นหลายหมื่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหมื่นก็เป็นได้
ค่ะ
artist ผมก็เดาว่าเพราะเรากำลัง ทำทะเบียนกันอยู่ artist ก็อาจจะมีอย่างน้อยที่สุดก็ เป็น 5,000 ถึง 10,000 คน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรารวมถึง ศิลปินที่อยู่ใน จังหวัดต่างๆทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
ที่เขาทำงานศิลปะแต่อาจจะยังจำหน่ายไม่ได้มาก เขาก็เป็นศิลปินเช่นเดียวกัน
อืม
นะ
ค่ะ
เราก็จะไปเพ่งเล็งแต่ศิลปินที่ขายงานได้หรือศิลปินที่สังกัดแกลเลอรี่อย่างเดียวก็คงจะไม่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สภาศิลปะนอกจาก artist แล้วก็จะรวมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่เมื่อกี้พูดไปในไทยแลนด์
ค่ะ ค่ะ
รวมเข้ามาเป็นสภาศิลปะ
ค่ะ
แล้วเมื่อรวมแล้วเนี่ยสภาศิลปะก็จะต้องมีไอตัว organization ตั้งขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ทำหน้าที่ในการ
ค่ะ
อันประเด็นสำคัญคือสภาศิลปะต้องเป็นอิสระ
อือฮึค่ะ
คือสภาศิลปะ ทั่วโลกเนี่ยมักจะอยู่เหนือการเมือง คือหมายถึงว่าไม่ได้เป็นองค์กรภายใต้การกำกับของรัฐ
ค่ะ
แต่ว่ารัฐให้การสนับสนุนส่วนหนึ่งตัวสภาศิลปะเองอาจจะมีกฎหมายรองรับที่เขาจะหาเงินได้เองจากเอกชน
ค่ะ
เพื่อมาดูแลในวงการศิลปะ
ค่ะ
อาจจะ อันนี้ก็แค่เป็นยังเป็นแนวคิดอยู่เช่นอาจจะ ภาษีระบบภาษีที่ไปเก็บจากศิลปินแกลเลอรี่ที่ขายงานได้ซึ่งมันต้องมีภาษีธรรมดาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อาจจะแบ่งเงินภาษีที่เก็บจาก การหารายได้จากศิลปะในทุกทางเนี่ย เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งเอามากลับมาที่สภาศิลปะ เพื่อให้สภาศิลปะเนี่ยได้นำเงินนั้นไปทนุบำรุงศิลปะต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างก็จะทำให้สภาศิลปะมันเหมือนกับ
ค่ะ
อยู่เองได้
ค่ะ
ด้วยตัวเขาเอง พอศิลปะเราขยายตัวแกลเลอรี่ขายงานได้เยอะ เงินก็จะเข้าสภาศิลปะเยอะ สภาศิลปะก็จะเอาเงินนั้นไปทนุบำรุงอะไรก็ว่าไป ถูกไหมฮะ
ค่ะ
งบประมาณจากรัฐอาจจะมีจำนวนหนึ่งแต่อาจจะ ไม่ต้องเพิ่มมาก ตัวนี้ก็อาจจะช่วยทำให้มันเหมือนกับเติบโตอย่างออร์แกนิกขึ้นไปได้อันนี้ว่าถึงเรื่องรายได้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะพูดเรื่องเดียวมันก็ครึ่งชั่วโมงแล้ว อยากอะไรดีกว่า
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวโยขออนุญาตเบรกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามาคุยกันต่อนะคะ
ใช่ครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าว โดยดีเจฟาสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอวาไรตี้ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
2 ชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่า โดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนาม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์ กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่เราย่อมาไว้ที่นี่ FM 97 Quality News Station
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการค่ะคุณเสริมคุณคะแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับการฮือฮาแล้วก็จะมีข่าวเป็นระยะคือเรื่องของภาษี นะคะตอนนี้นี่เป็นไปถึงไหนล่ะคะ
ต้องเรียนว่ามีภาษีอะไรก่อนไหมฮะเพราะคนอาจจะ
ค่ะก็จะมี
ไม่เคย
ค่ะค่ะมีภาษีอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับเอ๊ะอันนี้เวลาออกอากาศนี่มันเป็นหน้าคุณโยคนเดียวหรือหน้าผมด้วย
หน้าคุณเสริมคุณด้วยค่ะคู่กันเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอเค
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
ก็ภาษีอันที่หนึ่งก็คือเราต้องเรียนว่าการเสนอเรื่องมาตรการภาษีเนี่ยอยู่ในการประชุมแรกๆเลย
ค่ะ
ที่หมายถึงว่ามีการประชุมครั้งแรกๆในชุดใหญ่แล้วก็ผมก็ได้นำเรียนในที่ประชุมเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การลดภาษี วัสดุ
วัสดุอุปกรณ์ค่ะ
และ วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับศิลปะซึ่งอันนี้คุณโยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เสนอ คือก่อนหน้าที่ผมจะได้เป็น อนุชุดนี้ซึ่งผมไม่ได้ทราบมาก่อนนะ ผมได
อืม้
คุยกับคุณโยแล้วก็หลายๆท่าน
จำได้จำได้ค่ะ
แล้วก็หลายๆท่านก็เสนอแนวคิดหลายๆอย่างผมก็เอาแนวคิดพวกนั้นแหละเพราะบางทีพอเวลาเสนอกับกรรมการชุดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาเร็วมากอะฮะ คือกลับถามใครมันไม่มีเวลาเลยแค่จะทำ
ค่ะ
presentation เสนอยังทำไม่ทันเลย นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นอันแรกๆที่เราเสนอเข้าไปแล้วได้รับการ หมายถึงว่าเห็นชอบในขั้นต้น ในที่ประชุมโดยท่านประธานซึ่งเป็นท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยประมาณเดือน3ของปีนี้ ท่านก็ออกมาเป็นมติครม.นะฮะมติคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับภาษี
ค่ะ
หลายๆเรื่องนะฮะ
อืม
แล้วก็จากนั้นเนี่ย บางคนอาจจะนึกว่าประกาศแล้วมันทำได้เลยไม่ใช่นะฮะ มันเป็นคำสั่งให้กระทรวงการคลังไปดำเนินการ ดัง ประการต่างๆนะฮะแล้วก็ถึงตอนนี้อยู่ระหว่างที่
ค่ะ
กระทรวงการคลังโดย กรมสรรพากรกรมศุลกากรสรรพากรก็คือเก็บภาษีเงินได้ต่างๆกรมสรรพากรกรมศุลกากรก็คือภาษีนำเข้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาษีนำเข้า ทั้งสองกรมแล้วก็รวมทั้ง กรม เหมือนกับกรมตรงกลางๆของกระทรวงการคลังนะ
ค่ะ
ก็สามกรมนี้กำลังดำเนินการในเรื่องดังต่อไปนี้อันที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
การ อย่าง ถ้าเป็นศิลปินเนี่ยเวลา ไปขายงานได้100,000 บาทนะ
อือฮึ
ถ้าขายงานได้100,000 บาทเนี่ย เดิมเราจะหัก เป็นค่าใช้จ่ายได้ 30%
ค่ะ
แล้วก็เอา 70% ถ้าเป็น 100,000 ก็คือ 70,000 บาท
ค่ะ
เอามาคำนวณเป็นรายได้ของศิลปินท่านนั้น
ค่ะ
และถ้าปีหนึ่ง ขายได้10 ชิ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็กลายเป็นรายได้ 700,000 700,000 นั้นเนี่ยก็เอามาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ
อันนี้คือวิอันตัวเลขเดิม
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย ทางรัฐบาลมีนโยบายที่จะเปลี่ยนจาก 30% เป็น 60% ก็คือให้หักค่าใช้จ่ายได้เยอะขึ้น
อือฮึค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าขายได้ 100,000 เนี่ยคุณก็คิดคำนวณเงินได้จากแค่ 40%
ค่ะ
นะฮะก็คือ 40,000 ถูกไหมฮะ
ค่ะ
จากตัวเลขสมมติว่าขายรวมได้1 ล้านเนี่ย ก็จะคิดเป็น 400,000 ถูกไหมฮะ แล้วก็คิดคำนวณภาษีจาก400,000เนี่ยมันก็ออกมาไม่เยอะเพราะว่ามันมีช่วงที่ไม่เสียภาษีด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คิดว่าอาจจะ
ค่ะ
implement ได้ในไตรมาสต่อๆไปนี้นะ
ค่ะ
ในภายในไตรมาส 4 นะซึ่งก็ยังทันนะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เราจะมีเอาไปพูดในสัปดาห์หน้าที่ประชุมด้วยใช่ไหมคะคุณสมคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปพูดในสัปดาห์หน้าด้วย
ค่ะค่ะ
ภาษีเฉพาะภาษีก็แบบว่า4ตัว
ค่ะที่จะต้องเพราะว่าอันนี้ก็เลยทำให้มีการแบ่งเป็นวันต่างๆในสัปดาห์หน้าเห็นว่าวันที่ 24 ก็จะมีวันของศิลปินแล้วก็ในส่วน curator ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นแบ่งเป็น part ๆไปเพราะว่าแต่ละกลุ่มก็คงจะมีเรื่องราวที่เป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องของแต่ละกลุ่มไป
ครับจริงๆแล้วนโยบายก็คงจะบอกให้เรียนให้ทราบ ทั้งหมด
ค่ะ
เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าที่แบ่งกลุ่มเพื่อที่จะหนึ่งให้จำนวนคนมันไม่เยอะ
ค่ะ
เราจะได้รับเขาได้มาก
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะฮะต้องเป็นว่าอันนี้คือ ต้องการไปรับฟังจริงๆเพราะว่ามาตรการทั้งหมดที่คิดมาชุดที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของโลกหมายถึงว่าอะไรถึงว่า
ค่ะ
มันก็ยังต้อง มีการดำเนินงานของ คณะกรรมการ soft power ไปอีกอย่างน้อยที่สุด คร่าวๆประมาณใกล้ๆ1 ปีเพราะว่าเขาคาดว่าพรบทักก้าเนี่ยซึ่งก็คือทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
organization ที่เป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
ค่ะ
น่าจะสามารถทำได้ กลางปีหรือสิ้นปีหน้า
ค่ะ
นั่นหมายความว่าแนวคิดที่พวกเรา เสนอมาเนี่ยก็จะเอาไป implement ในปีหน้าเพื่อที่ของงบในปีต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ 2-3 อันเนี่ย พูดไปก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เงินมาแล้วถึงจะไปทำในปีหน้า
ค่ะ
มัน
ค่ะ
จะไล่ไปอย่างนี้ นะ
ดีแล้วค่ะที่คุณเสริมคุณแบบเคลียร์เพราะบางคนไม่เข้าใจบางคนเข้าใจว่าเนี่ยเขามีเงินแล้วทำไมถึงยังไม่ทำนั่นถึงยังไม่ทำนี่คือยังมี
ไม่มีเงินสักสลึงเลย
ยัง <laughs> ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีเงินสักสลึงแล้วก็ไอ้ที่เรานั่งประชุมกันมา9 เดือนนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่าน้ำชากาแฟทั้งหมดเลยเนี่ยค่าแอร์ค่าอะไรทั้งหมดที่พวกเรา
ค่ะ
ประชุมกันเนี่ยก็คือแบบว่าใช้เงินส่วนตัวไม่ได้เงินเบิกรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ เพราะอันนี้เนี่ยจะได้เคลียร์ให้ทุกคนนะคะได้ฟังกันนะคะเพราะบางคนไม่เข้าใจนะคะบางคนเข้าใจว่าโอ้โหเห็นยอดตัวเลขมาแล้วคิดว่าเนี่ยน่ะคือได้แล้ว
จริงๆแล้ว soft power มันยังไม่มีใครได้ มันมีคนที่ใช้เงินก็อาจจะมีบางหน่วยงานที่
ค่ะ
focal point เขามีเงินเหลือที่จะ
ค่ะ
เอาไปใช้ได้นะฮะเท่านั้น
ค่ะ
เช่น
ค่ะ
ทางภาพยนตร์ที่เขาอาจจะให้เงิน ซึ่งเป็นเงินน้อยนะฮะเป็นแบบ1 ล้าน2 ล้านอะไรเงี้ยให้ไป film festival เอาหนังไทย
ค่ะ ค่ะ
film festival ไปขาย อะไรแบบนี้คือมัน
ค่ะ
และนั่นไม่ใช่เงิน soft power เพราะเงิน soft power ยังไม่มีมันเป็นเงินของ คิดว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมแบ่งให้ ทางฟิล์มเขาไปทำยังไม่มีทั้งเงิน
ค่ะ
soft power
ค่ะคราวนี้ว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมวันนี้เคลียร์นะคะ <laughs> จะได้เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นได้เห็นนอกจากการประชุมครั้งนี้จะมีจัดที่กรุงเทพแล้วยังจะมีในต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะมี plan เอาไว้
ใช่ครับใช่ครับก็เราก็คิดว่าเพื่อไม่ให้ทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือโดยเฉพาะยิ่งศิลปิน
ค่ะ
สถาบันศึกษาศิลปะ
ค่ะ
ครูศิลปะทั้งมหาลัยทั้งโรงเรียนเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ค่ะ อือฮึ
มาให้ความคิดเห็น ทางเราก็จะไปรับฟัง นะ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างจากที่คุณสมคุณได้เข้าไปประชุมใหญ่นะคะเป็นยังไงบ้างคะว่าแต่ละคนในแต่ละอนุกรรมการเขาเข้าใจในงานของเรื่องศิลปะของเราแค่ไหนคะ
ผมคิดว่า โดยภาพรวมๆเขาก็เห็นว่าศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วก็ ผมก็พยายามจะชี้แจงว่า ไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่า
อือฮึ
ถือว่าเป็นรากฐาน แล้วก็จำเป็นต้องมีการ
ค่ะ
พัฒนาเรื่องการศึกษาศิลปะในโรงเรียนประถมและมัธยม
ค่ะ
แล้วก็ต้องพัฒนาไปในทางพัฒนาสุนทรียภาพในความเข้าใจสุนทรียภาพในศิลปะ
ค่ะ
อาจจะมากกว่าด้านฝึกฝน คือฝึกฝนก็มีแต่ว่า
ค่ะ
ถึงที่สุดแล้วเนี่ย เด็กๆทุกคนที่เรียนศิลปะเนี่ย 95% คือไม่ได้เป็นศิลปิน เขาไปเป็นแพทย์เขาไปเป็น
ค่ะ
หมอผ่าตัดฝีมือดี เขาไปเป็นคนทำภาพยนตร์เขาไป
ค่ะ
ทำอาชีพด้านดีไซเนอร์เขาไปเป็น แฟชั่นดีไซเนอร์
ค่ะ
รวมทั้งเป็นคนธรรมดาผู้มีรสนิยมไปเป็นวิศวกร
อือฮึ
แต่ว่าศิลปะเป็นส่วนในการพัฒนามนุษย์
ค่ะ อือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การพัฒนาให้การศึกษาศิลปะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนามนุษย์อันนี้ มัน ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปเป็นศิลปิน นะฮะอันนี้จะเป็นรากฐานถึงจะบอกว่าการศึกษาศิลปะเนี่ยมันเป็นรากฐานของการพัฒนาคน
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ คุณเสริมคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็พุ่งมาดูที่อนุกรรมการ soft power ว่ากลายเป็นเหมือนกับสูตรสำเร็จของทุกอย่างและจะต้องเป็นคนที่ต้องทำทุกอย่างรู้สึก
อ่า
มันแบกหนัก มากไหมคะและอยากจะอธิบายยังไงคะชี้แจงให้คนทั่วไปเขาฟังค่ะ
ครับ ไม่ไม่หนักเลยฮะเพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่อยู่แล้วคือเขาโอ้ยอนุกรรมการ
ค่ะ
soft power ไม่นับว่าตอนนี้ไม่มีเงิน นะ
ค่ะ
ต่อไปก็ไม่มีเงินถึงแม้ว่าเงิน
ค่ะ
soft power มามันไม่ใช่เงินของที่จะมาอยู่ที่เรา
ค่ะ
มันก็ไปอยู่ที่
ค่ะ
เกือบทั้งหมดของศิลปะก็ไปอยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนี่นะครับตามกรมกองต่าง
ค่ะ
นะฮะ แต่ที่สำคัญคือ เงิน soft power ที่ขอไป น่าจะประมาณ300 ล้านใน2 ปี 2 ปี 3
สามสามอ่าสาม375 ล้านฮะ
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นอ่ะ เทียบกับงบของกระทรวงวัฒนธรรมสิครับ มันกี่พันล้านมันคนละเรื่องเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เรามีเงินน้อย
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีคน แล้วเป็นคนไม่ได้ใช้เงินด้วยไม่ได้เป็นคนใช้เงินคนใช้เงินนี่เขาคนเดิมอะฮะคนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กระทรวงวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงไม่ต้องแบกอะไรเลย คุณเข้าใจไปเองว่าผมต้องมา
ค่ะ
<laughs> ผมต้องมา ผมแบกไม่ได้ด้วยผมอยากจะแบกก็แบกไม่ได้เขาไม่ให้ทำ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับผม
แล้วไงก็ให้กำลังใจคุณเสริมคุณและก็คณะกรรมการอนุกรรมการทุกๆท่านนะคะจริงๆก็หลายๆท่านก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะก็รู้จักกันการส่วนตัวไงโยคิดว่าวันนี้เนี่ยคิดว่าหลายๆท่านได้ฟังแล้วเนี่ยคงจะเข้าใจมากขึ้นและที่อยากจะประชาสัมพันธ์คือสัปดาห์หน้าเนี่ยยังไงเนี่ยไปเถอะนะคะเป็นเรื่องของแต่ละคนเองเลยนะคะไปแล้วก็ไปดูไปฟังดูว่าอันไหน
ครับครับครับ อ่า
ที่มันเราอยากจะนำเสนอเราก็นำเสนอไปเราไปฟังว่าเขาทำอะไรมาให้เราบ้างแล้วก็ไปฟังด้วยนะคะถ้ายังไงแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเสริมคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวโยจะขออนุญาตหอบอีกหนึ่งรายการค่ะไปถึงที่มิวเซียมเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันยาวที่นั่น <laughs> นะคะ
ครับ
วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Variety Art นะคะพบกันได้ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทาง FM 97.0 MHz ค่ะวันนี้โยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสมคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM.